มาที่แฟนคลับน้อง Newty ค่ะ
ขอเชิญ Newty
Newty
Newty เชิญเลยนะครับ
ค่ะ พ่อคุณแม่คุณ ร่วมประมูลมากอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ับ
นิวตี้
ค่ะ วันนี้ Newty เอาอะไรมาประมูลคะ
เอาเสื้อตอนออดิชั่นประมูลค่ะ
อ๋อ เป็นเสื้อที่ใส่วันออดิชั่น
เราจำได้ เราดูอยู่ชุดนี้เราดูอยู่
เราดูอยู่
อันนี้เสื้อตัวนี้ซื้อมานานหรือยังและทำไมถึงใส่ไปออดิชั่น
อย่างนี้
จริงๆเสื้อนี้เป็นของพี่สาวค่ะ แล้วพี่สาวเนี่ยตัว
ค่ะ
ใหญ่มาก
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นคนคือตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้จะใส่อะไรก็เลยหยิบเสื้อตัวนี้ไปใส่
เป็นพี่ที่มีที่มาที่ไป
แล้วเก๋ด้วยนะวันออดิชั่นนะ เราดูอยู่นะ
เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของ
ค่ะ
Newty
ใช่
ดังนั้นสิ่งที่มีค่าขนาดนี้แฟนคลับเริ่มประมูลที่เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ดีคะ 1,000 บาท
1,000
1,000 บาท
ขอมากกว่า 1,000 ค่ะ
ใครมากกว่า 1,000 ยกมือ 2,000 บาท
2,000 ครับ
ใครให้มากกว่า 2,000 ค่ะ
มากกว่า 2,000 เสื้อ Newty
ใส่วันออดิชั่นเลยนะคะทำให้เราได้รู้จัก Newty เป็นวันแรก
จุดเริ่มต้นของน้องอยู่ตรงนี้
เท่าไหร่คะ 25,000 ค่ะ
ใครให้มากกว่า 25 คะนี่คือการร่วมทำบุญสุดฤทธิ์
เท่าไหร่คะ 3,000 บาทค่ะ
3,000 นะครับ
ใครให้มากกว่า 3,000 คะ
4,000 บาท
4,000 ครับ
4,000 มากกว่า 4,000 ไหมคะ
ทำบุญค่ะ
5,000 ครับ
5,000 บาทนะคะ เท่าไหร่
6,000 บาทค่ะ
อ๋อไม่ใช่ยกมือ
อ๋อไม่ใช่
เยี่ยมมาก
มาขึ้นมานี่
5,500 แล้ว 6,500 ค่ะ
6,500 นะครับเดี๋ยวก่อนคุณอย่าเพิ่ง แฟนคลับ Newty แล้วแฟนคลับออฟทำไมไม่ช่วยกัน ฮะ ต้องช่วยกันนิดนึง
Newty ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 แล้ว อยากได้เงินไปทำบุญมากกว่านี้ไหม
โอ้ยแล้วแต่ศรัทธาค่ะ
แล้วแต่ศรัทธา
อยู่ที่ใจอะอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจให้มากกว่านี้ไหม
ให้เท่าไหร่คะ 7,000 บาท
7,000 ด้านหลัง 7,000 ก่อน
ด้านหลัง 7,000 ก่อนนะครับคุณพี่สู้ครับ
ด้านหลัง 7,000 ก่อนคุณพี่สู้ไหมคะ 8,000 บาท
8,000 ครับ 10,000
10,000 บาท
โอ้โห
เสื้อ Newty อยู่ที่ 10,000 บาท
อันนี้เนี่ยนะฮะมีความสำคัญตรงที่เป็นจุดเริ่มต้นของ Newty เลยและที่สำคัญกว่านั้นคือเราเอาไปทำบุญนั่นเอง
ค่ะ ใช่
นะครับ
10,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
10,000 บาทครั้งที่สองให้เท่าไหร่คะ
11,000 บาทครับ
ค่ะ
11,000 ครั้งที่หนึ่ง
สู้ไหมคะ
11,000 ครั้งที่
เท่าไหร่ 12,000 20,000
เดี๋ยวก่อนครับพี่ปอ
เขาปั่นตัวเอง
เท่าไหร่คะ
ผมกำลังงงว่าคุณพี่ท่านนี้
ทำไมวะ
12,000 บาท
คุณพี่ท่านเย็นคุณพี่ท่านนี้เป็นคนชู
ค่ะ
11,000 แล้วคุณพี่ก็ชู 12,000
12,000
ผมก็งงว่าคุณพี่จะแข่งกับตัวเองทำไม
เป็นคนไม่หยุดนิ่งไง
นะครับ เป็นคนปั่นตัวเองนะครับ
ฉันไม่แข่งกับใคร
อะไรนะ
ทำบุญงั้น
ทำบุญ
ทำบุญ
ก้อนสุดท้ายที่พี่จะทำให้เท่าไหร่
สาธุค่ะ คิดว่าไหวสุดเท่าไหร่คะ
อัดมาเลยอัดมาอัดมา
15,000
15,000
อุ้ยขอบคุณมากเลยทำบุญค่ะ
ก็ได้ตรงนี้ 15,000 ครั้งที่หนึ่ง 15,000 ครั้งที่
15,000 ครั้งที่ฮะ
สอง
15,400 บาท
ไม่พี่บอกนิดหน่อยเขาต้องสู้เขาต้องรู้ว่าเฮ้ยฉันก็รักของฉันฉันต้องสู้
15,400 ครั้งที่
15,400 ครั้งที่
สอง
สู้ไหมคะ
16,000
16,000 ครั้งที่หนึ่ง 16,000 ครั้งที่สองและ 16,000 ครั้งที่สาม
เชิญค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เชิญเลยนะเชิญเลยครับ
ดีใจเนาะที่คนร่วมทำบุญกับเราเยอะมาก
ขอบคุณมากๆค่ะจริงๆแล้วก็ขอให้ที่ไม่ว่ากำลังใจของทุกคนนะขอให้คูณกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเป็นล้านล้านเท่าเลย
สาธ
ขอให้ทุกคนมีคุวามสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ
เดี๋ยวขอเชิญเลยนะคะคุณพี่ค่ะเชิญเลยนะคะคุณพี่เสื้อฟ้าขึ้นมารับของจาก Newty เลย
เชิญเลยนะฮะ
Newty มีอะไรจะอยากจะบอกคุณพี่นะคะช่วยทำบุญเยอะมาก
เยอะมากจริงๆค่ะจริงๆแล้วหลายๆคนนะคะอยากจะทำก็ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่มาก
ขอบคุณมากๆครับ
ที่เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็
หนึ่งสอง มีเสียงแอร์ทำไม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปน้อง Newty กับผู้ประมูลนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้นี่นะฮะเราคงต้องหยุดการประมูลกันไว้แป๊บหนึ่งก่อน
ใช่แล้ว
เพราะว่า
นะครับขอบคุณ
ค่ะ
Newty Community ด้วย
ขอบคุณค่ะนิวตี้
ขอบคุณEFM ด้วยค่ะ
ค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการประมูลของน้องๆ AF6